เปิดชะตาราศีหลังดาวอาทิตย์ย้าย สิบสี่ พฤษภาคม ราศีเงินไหลเข้ารัวๆได้เงินก้อนใหญ่ สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับดวงชะตาราศีมาฝากกันค่ะ ในช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดีและเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวังค่ะ อาจารย์ไว้หมอดูโอป้าเผยในเพจ ไว จี เวล ถึงดวงชะตาราศีหลังดาวอาทิตย์ย้าย สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีจะเกิดอะไรขึ้น ราศีเมษถึงราศีพฤษภ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ชีวิตขาขึ้น ตัดสินใจถูกต้องลงทุนได้ หลัง สิบห้า เงินไหลเข้ารัวๆ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ได้เงินก้อนใหญ่ ราศีเมถุน ราศีกัน มีการเจรจาแบบลับๆ ทำงานเบื้องหลัง แก้ปัญหาเยอะแต่เอาอยู่ หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาปลดหนี้ได้ ราศีกรกฎ หลังวันที่ สิบห้า มีโชคดีเกิดขึ้น และหลัง ยี่สิบห้า มีโชคใหญ่กว่า งานรุ่งเงินพุ่ง ชีวิตพลิก เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีมาก ราศีสิงห์ถึงราศีกุม หลัง สิบสี่ พฤษภาคมจะมีโปรเจกต์ใหญ่งานพุ่งเงินเข้า ได้ของใหญ่ได้ของใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม หลัง ยี่สิบห้า ได้โปรเจกต์ใหญ่มากค่ะ ราศีตุลหลัง สิบสี่ จะมีโชคแบบฟลุกๆ ยิ่งมูยิ่งรวย มีดวงได้เงินก้อน ผ่านช่วงแย่ไปแล้ว แต่ควรทำบุญเยอะๆ โชคใหญ่จะหล่นทับค่ะ ราศีพิจิกมีคนมาช่วย support งาน คู่ครองพารวย เจอคู่อุปถัมภ์ หลัง สิบสี่ ได้งานใหญ่เงินก้อน หลัง ยี่สิบเอ็ด ได้เงินก้อนใหญ่เพิ่ม ราศีธนูถึงราศีมีน ความเห็นไม่ตรงกับผู้ใหญ่ในช่วงนี้มีสิ่งที่คาดหวังสูง ระวังเรื่องการสื่อสารทำให้คนเข้าใจผิด ทั้งมีเจตนาดีและไม่ดี ราศีมังกร การเปลี่ยนแปลงส่งผลดี จบจากสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ เด็กมาติด ที่ผ่านมาไม่เห็นค่าวันหน้าคิวยาวแน่ ดวงมาดาม ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ